สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีสกุชชี่ใหม่ค่ะ นี่หน้าตาเก๋มากเลยนะ มันคือสกุชชี่นี่ พอง เขาบอกว่ามันคือสกุชชี่ขนมปังซิกแพคค่ะ คือเดี๋ยวแม่แกะมาให้ดูเลยนะ ออกมาแล้วค่ะ นี่ คือตอนแรกไปถึงอ่ะแม่ไม่รู้ว่ามันคือซิกแพคใช่ไหมวางอยู่ก็เป็นนึกว่ามือคนจับถุงขนมปังเปิดอะไรเงี้ย แล้วก็แม่ก็ไปถามน้องที่ร้านนะคะ นี่แม่ซื้อที่ร้าน Made in Japan ที่เมกะบางนานะคะ ร้านพี่ออย ก็จะมีน้องที่อยู่ที่ร้านก็คือน้องเดือนน้องดาวใช่ไหมน้องดาวน้องเดือน แม่ก็ไปถาม น้องดาวน้องเดือนว่าอุ้ยขนมปังอะไรเนี่ยขนมปังปอนเหรอทำไมหน้าตาแปลกๆแบบหน้าตาดู ทำไมเป็นมือเหมือนมือผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยทุกทีขนมแพ็กเกจขนมปังจะแนวผู้หญิงใช่ไหมคะน้องก็บอกว่าพี่แป้มันคือซิกแพคนี่คือผู้ชายเปิดซิกแพคนะคะตรงนี้เข็มขัดเห็นไหม เข็มขัดของ Eric นะคะ คาดเข็มขัดหัวเข็มขัดเขียน Eric นะ แล้วก็เปิดเสื้อโชว์ซิกแพคตอนแรกแม่ใช้คุณพ่อรีวิวคุณพ่อไม่ยอมเขินซิกแพคนะแม่ก็เลยรีวิวเองข้างหลังก็นี่นะคะรายละเอียด ทั่วไปนะเดี๋ยวมาแกะดูกันเลย ใหม่กิ๊กเลยนะคะถุงไม่มียับนะเพราะว่านี่ไงอยู่ในกล่องนี้เลยนะคะทุกชิ้นที่ร้านพี่ออยนะ แม่ก็ มาแกะพร้อมน้องๆ ออกมาแล้ว ว้าว อืม กลิ่นหอมเนยมากเลยค่ะ ไม่ใช่หอมซิกแพคนะหอมเนย แล้วก็นุ่มนุ่มมากโอ้นุ่มมาก เบานะคะไม่หนักคือน้ำหนักกำลังดีอะค่ะไม่เบามากแล้วก็ไม่ได้หนักอึ้ง ดูความนุ่มสโลนะ โหนุ่มมากค่ะ นุ่มและสโลมากนะอันนี้หน้าตาอย่างนี้ก็เหมือนขนมปังที่ขายเลยเนาะที่จะเป็นแบ่งเป็นก้อนๆก้อนๆนี้แล้วก็ฉีกมาทีละก้อนเนาะ หอมน่ากินอ่ะ นี่ไงอ่ะมาดูนะคะ เขาจะมีลายเส้นนะ จางๆอยู่ตรงกลางขนมปังเลยแม่ไม่แน่ใจจะเห็นกันหรือเปล่านะ ก็จะเห็นไหมอ่ะ เขียนว่า next Eric นะคะ ก็จะมีลายเส้นจางๆอยู่นะคะ แต่ตัวใหญ่พอสมควรนะ คือเห็นอย่างเงี้ย เห็นค่อนข้างชัดค่ะ แต่ว่าในกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ต้องไปดูว่าน้องๆเห็นกันชัดหรือเปล่านะ หอมเชียว นุ่มน่ากินมากค่ะ สีคล้ายๆตัวขาไก่เนาะ Eric ขาไก่ สีคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้ดูแสงและเงาแรงเงามาแบบว่าให้ดูเป็นซิกแพคมากเลยอะ <laughs> แม่ นุ่มสโลว์มากนะคะ นี่ น่ารักน่ารัก หูเป็นหมอนได้นุ่มมากเลยอะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสกุชชี่ขนมปังซิกแพคนะคะ ใครอยากมีซิกแพคก็นี่เลย ไปซื้อสกุชชี่นี้มาเป็นซิกแพคของเรานะ แม่ก็อยากมีนะ แต่ว่าตอนนี้แม่เป็นหนึ่งแพ็ค หนึ่งแพ็คใหญ่ๆอยู่นะ เดี๋ยวแม่ก็จะเก็บใส่ถุงเหมือนเดิมนะคะ แม่ว่าอยู่ในถุงแล้วสวยดีอะ ดูดีดูดี ส่วนใหญ่สกุชชี่แม่ก็เล่นเสร็จเก็บใส่ถุงนะคะ อย่างเรียบร้อยแม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เอาออกมาเล่นด้วยล่ะ คือส่วนใหญ่จะเอามารีวิวให้น้องๆดูนะ กับบางทีเอามาทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ย แบบที่น้องๆบอกว่า ลองทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สินะคะ แม่ก็จะ ไปแกะมาแล้วก็เอามาทำให้ดู น้องๆอยากให้แม่ทำอะไรตัวไหนอะไรเงี้ย แต่ไม่เอาแบบให้ตัดให้ฉีก ให้ระเบิดอะไรเงี้ยไม่เอาแม่เสียดายของอ่ะ เอาแบบเล่นกันแบบไม่เสียของอ่ะ เอาอย่างนั้นดีกว่านะคะ ก็ ลองบอกกันเข้ามานะ ถ้าแม่มีเราทำได้เดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะคะ แม่ก็จะได้เล่นสกุชชี่ไปด้วย เรียบร้อยค่ะ อันนี้ซิกแพคของแม่นะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ